ผมผมขอขออนุญาตถ่ายวิดีโอแล้วกันนะครับ ครับ เดี๋ยวส่งไปให้นะครับ อร่อยไหมครับ อร่อยครับ กินเยอะๆครับ กินเยอะๆครับ
อยากเล่นน้ำเอาชูชีพแล้วก็ให้เรือลาก
อันนี้คณะของคุณกุ้งนะครับ มาพาครอบครัวมา ล่องเรือทานอาหารนะครับ แล้วก็แวะวัดประพฤกษ์ นะครับ แล้วก็แวะวัดเจ้าขาวนั่งกระเช้าข้ามแม่น้ำสุพรรณบุรีกันนะครับ นี่เป็นบรรยากาศริมแม่น้ำสุพรรณบุรีวันที่ ยี่สิบ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อย หกสิบหก บรรยากาศตอนเรียกว่าตอนเที่ยงพอดีเลย ก็มีลมพอชิวๆนะครับ สบายๆ มาล่องเรือทานอาหารกันได้นะครับ ที่ชุมชนบ้านแหลมสุพรรณบุรีนะครับ สั่งไว้จองล่วงหน้าครับ อาหารลงเรือ แล้วเราก็ล่องเรือไปใช้เวลาประมาณ เกือบสองชั่วโมงได้นะครับ นี่บรรยากาศ เห็นบ้านริม แม่น้ำสุพรรณบ้าน นี่เลยครับ อันนี้บ้านอดีตบ้านขนมถ้วยเมื่อก่อนทำขนมถ้วยขายนะครับ นี่ก็หยุดไปแล้วนะครับ นี่ริมนี่แม่น้ำสุพรรณสุพรรณบุรีจ้า แล้วพบกันนะจ๊ะ